เชียร์เลยนางเอกดังที่ไบร์ท นรภัทรอยากเล่นละครด้วยคือเธอคนนี้ นาทีนี้ชื่อเสียงของเขาคนนี้มาแรงแซงทางโค้งมากๆสำหรับไบร์ท นรภัทร วิไลพันธ์หรือใครหลายคนติดเรียกชื่อเขาว่าพี่มึงหรือฮิรันหนุ่มไบร์ทเข้าวงการบันเทิงมานานมีผลงานการแสดงและอีกหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกันด้วยความหล่อลุคสไตล์ bad bad แต่อ่อนโยนแถมเก่งขนาดนี้แน่นอนค่ะเป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศล่าสุดหนุ่มไบร์ทได้มาร่วมพูดคุยสนุกๆในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป้า EP 85 ตอนแบดบอยที่ว่ายังแพ้ไบร์ท นรภัทรทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีมโดยมีบางช่วงบางตอนได้ถามถึงว่าหนุ่มไบรท์อยากร่วมงานกับนางเอกคนไหนแบบชอบอยากร่วมงานด้วยหนุ่มไบรท์บอกว่าถ้าอยากทำงานอยากทำงานกับพี่ใบเฟิร์นใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์เรารู้สึกว่าคนนี้คือของจริงเลยเรื่อง skill อยากมีเชิงว่าแบบเขาทำยังไงให้เก่งขนาดนี้ซึ่งสาวใบเฟิร์นนับว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตมากๆค่ะมีดาราหนุ่มสาวหลายคนอยากร่วมงานด้วยและด้วยความสวยน่ารักเก่งมากความสามารถก็เป็นขวัญใจของใครหลายคนเช่นกันแต่พอได้ยินหนุ่มไบรท์บอกอยากร่วมงานกับสาวใบเฟิร์นแบบนี้สงสัยต้องมีสักเรื่องแล้วล่ะจ้า